กล่องนี้ก็ออกน้ำเงินนะครับออกน้ำเงิน น้ำเงินไพลิน สีน้ำเงิน น้ำเงิน เป็นพลอยน้ำเงินที่ เก่า เม็ดนี้นะครับ เป็นพลอยน้ำเงิน แท้ เนื้อแข็ง นะครับ ทำแหวนก็สวยครับสนใจก็โทร 087-1505601 ทำแหวนจะขึ้นครับ สีอ่อนหน่อยแต่ขึ้นสวยนะครับ สีน้ำเงินอ่อน ทำแหวนแล้วไม่มืดนะครับถ้าล้อม ฝังก็จะสีเพิ่มขึ้นนะความมืดจะช่วยให้สีพลอยอ่อนเพิ่มขึ้น แต่ถ้าสีเข้ม เมื่อไปฝังจะทำให้ดำไปเลย สนใจก็โทร 087-1505601